สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ระหว่างบรรทัด เพราะระหว่างตัวอักษรคือโลกอีกใบที่รอให้เราไปค้นพบ ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวความกตัญญูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งของเกาหลี เรื่อง ซิม ชุง ตำนานของลูกสาวผู้มีหัวใจอันบริสุทธิ์ ที่ยอมสละทุกอย่างเพื่อพ่อผู้เป็นที่รัก และความดีของเธอก็ได้รับการตอบแทนอย่างคาดไม่ถึง มีใครเคยคิดบ้างไหมครับว่า การกระทำที่บริสุทธิ์เพียงอย่างเดียว จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของคนคนหนึ่ง จากความมืดมิดไปสู่แสงสว่างได้อย่างแท้จริง แล้วปาฏิหาริย์แห่งความกตัญญูจะมีจริงหรือไม่ เรื่องราวของซิม ชุง เป็นหนึ่งในนิทานที่โด่งดังที่สุดของเกาหลี และเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือ Korean Tales ที่ถูกรวบรวมขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า นิทานเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องราวการเดินทางของเด็กสาวคนหนึ่ง แต่เป็นการเดินทางของหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก ความกตัญญู และความเสียสละที่ไม่มีขีดจำกัด พร้อมแล้ว เรามาเข้าสู่เรื่องราวของซิม ชุงกันเลยครับ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีขุนนางผู้ได้รับการยกย่องนามว่า ซิมฮยอน เขามีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ มีบ้านที่สะดวกสบาย และภรรยาที่งดงามและชาญฉลาดเป็นเลิศ ภรรยาของเขามีความสามารถพิเศษในการเย็บปักถักร้อย จนผลงานของเธอได้ถูกส่งไปถวายแด่กษัตริย์ และได้รับคำชื่นชมอย่างมาก ทั้งสองใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และปรารถนาที่จะมีลูกชายเพื่อสืบทอดตระกูล แต่หลังจากรอคอยมากว่า สิบห้า ปี พวกเขาก็ยังไม่มีบุตร ทำให้ซิมฮยอนรู้สึกเศร้าใจอย่างมาก จนเริ่มปลีกตัวจากสังคม เขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการอ่านหนังสือจนสายตาของเขาเริ่มพร่ามัว แต่แล้วโชคชะตาก็เปลี่ยนไป เมื่อภรรยาของเขาฝันเห็นดวงดาวจากสวรรค์ตกลงมา และไม่นานหลังจากนั้น พวกเขาก็มีลูกสาวที่ชื่อ ซิม ชุง ซิม ชุงเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีความงามเกินกว่าแม่ของเธอ ผิวของเธอขาวเนียนราวกับกำมะหยี่ และเมื่อเธอพูดหรือหัวเราะ ก็ราวกับมีเสียงระฆังดังแว่ว เธอเป็นที่รักของพ่อแม่ และทำให้ความเศร้าที่เคยมีหายไปอย่างสิ้นเชิง แต่ความสุขนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อภรรยาของเขาเสียชีวิต ซิมฮยอนก็ตกอยู่ในความทุกข์ระทมอย่างหนัก จนทำให้เขาตาบอดสนิท ชีวิตของพวกเขาลำบากขึ้นเรื่อยๆ และทรัพย์สมบัติที่เคยมีก็หมดลง วันหนึ่ง ขณะที่ซิมฮยอนกำลังเดินทางไปขอทาน เขาก็พลัดตกลงไปในคูน้ำลึก และไม่สามารถขึ้นมาได้ เขาตะโกนขอความช่วยเหลือ และได้รับการช่วยเหลือจากพระสงฆ์จากวัดในภูเขา พระสงฆ์ทำนายว่าหากเขานำข้าวสามร้อยถุงมาถวาย เขาจะกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง ซิมฮยอนรับปากด้วยความหวัง แต่ก็ต้องกลับมาบ้านด้วยความสิ้นหวัง เพราะเขาไม่รู้ว่าจะหาข้าวมากมายขนาดนั้นได้มาจากไหน เมื่อ Sim Chung ได้รู้เรื่องนี้ เธอก็รู้สึกเป็นกังวลอย่างมาก แต่เธอก็ยังคงมีความหวัง และในคืนนั้น เธอได้สวดภาวนาขอให้พ่อของเธอได้กลับมามองเห็น จนกระทั่งเธอได้ฝันเห็นแม่ของเธอที่มาปลอบโยน และบอกกับเธอว่าจะมีทางแก้ไขปัญหาเรื่องข้าวได้ ไม่นานหลังจากนั้น เธอก็ได้ยินข่าวว่า มีพ่อค้าชาวจีนต้องการซื้อตัวหญิงสาวไปเพื่อเป็นเครื่องสังเวยให้กับวิญญาณร้ายในทะเล และเสนอเงินค่าตอบแทนจำนวนมาก Sim Chung จึงตัดสินใจที่จะสละชีวิตของตัวเองเพื่อแลกกับข้าว สามร้อย ถุง เพื่อนำไปรักษาดวงตาของพ่อ เมื่อเธอไปทำข้อตกลงกับพ่อค้า พ่อค้าก็ประทับใจในความกตัญญูของเธอ และได้มอบเงินให้เธอก่อนที่เธอจะจากไป เธอโกหกพ่อว่าจะไปเยี่ยมหลุมศพของแม่ และเมื่อเธอได้ข้าวมาแล้ว เธอก็นำไปถวายพระสงฆ์ตามสัญญา
ก่อนถึงวันเดินทาง Sim Chung ก็ต้องบอกลาพ่อของเธอด้วยความเศร้า เมื่อพ่อของเธอรู้ความจริง เขาก็เสียใจจนแทบจะขาดใจ และขอร้องไม่ให้เธอไป แต่ Sim Chung ก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะทำตามความกตัญญูของเธอ เมื่อเธอเดินทางไปถึงทะเล เธอสวมชุดเจ้าสาวที่พ่อค้าเตรียมไว้ให้ และกระโดดลงไปในน้ำ แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือ Sim Chung ไม่ได้จมน้ำตาย เธอกลับได้รับการต้อนรับจากบริวารของราชาแห่งท้องทะเล ซึ่งพาเธอไปอาศัยอยู่ในวังใต้บาดาลที่สวยงาม และเต็มไปด้วยสมบัติ ราชาแห่งท้องทะเลบอกกับเธอว่า เธอเคยเป็นดวงดาวบนสวรรค์ที่ถูกลงโทษให้ลงมายังโลกมนุษย์ และความกตัญญูของเธอก็เป็นที่ชื่นชมของสวรรค์ หลังจากใช้ชีวิตอยู่ใต้วังบาดาลเป็นระยะเวลาหนึ่ง Sim Chung ก็ได้รับการส่งกลับคืนมาบนโลกมนุษย์ในรูปของดอกไม้ที่สวยงาม พ่อค้าคนเดิมได้นำดอกไม้นั้นไปถวายแด่องค์กษัตริย์ ผู้ซึ่งลุ่มหลงในความงามของมัน เมื่อ Sim Chung ออกมาจากดอกไม้ กษัตริย์ก็ตกหลุมรักเธอและแต่งตั้งให้เธอเป็นราชินี แต่ถึงแม้จะมีทุกสิ่งทุกอย่าง Sim Chung ก็ยังคงคิดถึงพ่อของเธอ เธอจึงจัดงานเลี้ยงใหญ่เชิญคนตาบอดทั่วประเทศมาร่วมงาน และเมื่อเธอได้พบกับพ่อของเธออีกครั้ง ความดีใจทำให้พ่อของเธอร้องไห้ออกมาเป็นสายเลือด และในที่สุดเขาก็กลับมามองเห็นได้อีกครั้ง กษัตริย์ทรงประทับใจในความกตัญญูของ Sim Chung และแต่งตั้งให้พ่อของเธอเป็นขุนนาง และให้แต่งงานกับหญิงผู้สูงศักดิ์ และนั่นก็คือจุดจบที่งดงามของนิทานเรื่องนี้ นิทาน Sim Chung ได้บอกบทเรียนที่สำคัญแก่เราทุกคนครับ หนึ่ง ความกตัญญูคือควรค่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด Sim Chung ยอมสละชีวิตของตัวเองเพื่อพ่อ ซึ่งการกระทำนี้เป็นสัญลักษณ์ของความรักและความกตัญญูที่ไม่มีขีดจำกัด สอง ความดีงามได้รับผลตอบแทน แม้ว่า Sim Chung จะกระทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน แต่ความดีของเธอก็ได้รับการตอบแทนจากสวรรค์อย่างคุ้มค่า สาม ความหวังและความศรัทธา แม้ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังที่สุด Sim Chung ก็ยังคงมีความหวังและความศรัทธาในความดีงามของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เธอสามารถเอาชนะโชคชะตาที่โหดร้ายได้ สิ่งที่นิทาน Sim Chung บอกเราคือ ความกตัญญูที่แท้จริงจะนำพาปาฏิหาริย์มาสู่ชีวิตของเรา เราได้เดินทางมาถึงตอนจบของนิทานเรื่อง Sim Chung กันแล้วนะครับ หวังว่าเรื่องราวของเธอจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้นะครับ และถ้าคุณชื่นชอบการเดินทางในโลกของหนังสือแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe และกดแจ้งเตือนช่องระหว่างบรรทัดของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้า สวัสดีครับ